สวัสดีค่ะ こんにちは ยูริค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเพื่อนที่ ในชีวิตประจำวันปกติของทุกคน ทุกคนอาจจะไม่ได้สนใจกันสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงแล้วสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น หรือคำภาษาญี่ปุ่นที่เราอาจจะใช้โดยที่ไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่นสึนามิ สึนามิเป็นคำที่มีชื่อเสียงในภาษาญี่ปุ่น และหลายๆ คนก็คงรู้จักกันใช่ไหมคะ แต่ทำไมคำว่าสึนามิในภาษาไทยถึงไม่มีกันนะ หรือว่ามีแค่ยูริที่ไม่รู้กันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะยูริจะมาแนะนำทุกคนเกี่ยวกับสิ่งของญี่ปุ่น และคำภาษาญี่ปุ่นค่ะそれでは行きましょう 1 เซเว่นอีเลฟเว่นหลายๆ คนคงจะคิดว่าเซเว่นเป็นบริษัทในเครือของกลุ่ม CP ในประเทศไทยใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ค่ะเซเว่นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอเมริกาค่ะ ญี่ปุ่นได้ทำสัญญาใบอนุญาตกับเซเว่นและได้เปิดร้านเซเว่นในประเทศญี่ปุ่นค่ะ แต่ต่อมาเนี่ยเมื่อการบริหารงานของเซเว่นเนี่ยเป็นไปได้ไม่ค่อยดีนัก จึงทำให้เซเว่นเนี่ยถูกซื้อครอบครองโดยบริษัทญี่ปุ่น และกลายเป็นบริษัทของญี่ปุ่นค่ะ ถ้าข้อมูลที่ยูริค้นหามาจากทางอินเทอร์เน็ตไม่ถูกต้องเนี่ยยูริต้องขอโทษด้วยนะคะ 2. แซงเอตวนทุกคนรู้จักร้านขนมปังแซงเอตวนกันไหมคะ จากที่ยูริรู้เนี่ยที่เอ็มโพเรียมก็มีนะคะ ความจริงแล้วเป็นร้านของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถ้าอย่างนั้นคนไทยรู้จักร้านยามาซากิกันไหมคะแซงเอตวนก็คือร้านยามาซากิค่ะ ยูริเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ดูเหมือนว่ากลยุทธ์ของทางแบรนด์นะคะจะทำให้ร้านยามาซากิเนี่ยให้ความรู้สึกธรรมดา และร้านแซงเอตวนเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าทั้งสองร้านเนี่ยจะมีสินค้าที่เหมือนกันหลายอย่างเลยนะคะ 3. คืออันนี้ค่ะ มันคือแม็กในภาษาไทย ตอนนี้ยูริพูดภาษาไทย แต่จริงๆแล้วเนี่ยแม็กคือชื่อบริษัทญี่ปุ่นค่ะ บริษัทที่ผลิตแม็กก็ชื่อบริษัทว่าแม็กเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ยูริเริ่มงงแล้วว่ายูริกำลังพูดอะไรอยู่ น่าสงสัยจังว่าทำไมในประเทศไทยถึงเรียกว่าแม็ก ถ้าในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกแม็กว่าโฮจิคิสึค่ะ 4. คาราโอเกะ มีหลายคนที่อาจจะรู้ว่านี่คือคำภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แต่คำว่าคาราโอเกะเนี่ยมาจากคำว่าคาราโอเคสตาในภาษาญี่ปุ่น และถูกย่อคำลงมาเป็นคาราโอเกะค่ะ นอกจากนี้ยังมีการใช้คำนี้ในรูปแบบอื่นอีกด้วยนะคะ มีคนญี่ปุ่นที่ไม่สามารถอ่านตัวอักษรภาษาไทยได้ ในกรณีนี้สามารถเขียนภาษาคาราโอเกะได้ค่ะ เขียนก็คือคาคุ ภาษาก็คือโคโตบะ ก็จะกลายเป็นภาษาโรมันจิแล้วค่ะ 5. ยาคู ทุกคนรู้ไหมคะ ว่ายาคูเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ อร่อยใช่ไหมล่ะคะ ในประเทศไทยเนี่ยมีขายมามากกว่า 50 ปีแล้วนะคะ มีขายมาตั้งแต่ยูริยังไม่เกิดแน่ยูรินี่คิดว่าเป็นเครื่องดื่มของประเทศไทยซะอีกนะคะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนรู้กันกี่ข้อคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมาจากประเทศญี่ปุ่น และในทางกลับกัน คนที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะใช้สิ่งของที่มาจากประเทศไทย โดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะ ถ้าใครรู้เนี่ยก็สามารถบอกได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยูริด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย